จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับลุงเฮา HaoEver Channel นะครับ วันนี้มานอกสถานที่นิดนึงนะครับ วันนี้จะมาเล่า Luna Classic The Series นะครับในตอนที่ชื่อว่าตัว Terra เดินหน้าต่อนะ หยุดการทำงานของ Market Swap นะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็จริงๆก็ตามคาดเนาะตาม roadmap ที่ออกมาเลยเนาะ roadmap ของตัว Terra Rebel เนี่ย คือตั้งใจจะหยุดการทำงานของตัว Market Swap นะครับ เป็นขั้นตอนต่อไป ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ ทาง Edward Kim เมื่อวานออกมานะครับ เขียน Whitepaper เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเนาะ แล้วก็มีการเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ยังไง ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจดีๆในการทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ตามธรรมเนียมเนาะ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตเรื่องราคากันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ อี สาม นะครับ สามห้าศูนย์หนึ่ง ก็ปรับตัวขึ้นประมาณเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่ในสาม rank ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ใน Coin Market Cap เรามาดูในตัว Wallet แล้วกันนะครับ ณ ปัจจุบันก็มีการเพิ่มเติมของตัว Wallet เข้ามาเรื่อยๆนะครับ อยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ น่าจะตอบรับกับข่าวที่ Binance จะออกว่าเผาเท่าไหร่นะครับ ในช่วงวันอังคารนะครับ ที่ผ่านที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนจำนวนตัว holders นะครับ ที่เป็นสถิติเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยเก็บของเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วน top ห้าสิบ กับร้อยนี่ก็น่าจะถูกดูดไปที่ตัว top holder นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ อันดับแรกนะครับ ซึ่ง trending ของตัว Terra Classic นี้อยู่ที่ประมาณ rank ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ไม่ได้ติดเทรนอะไรเนาะ ต่อมามาดูเรื่องของตัว on chain เนาะ ตัววาฬณปัจจุบันถ้าตัวล่าสุดใน อี พี ที่ สิบเก้า เนี่ย มันจะ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเก้า ก็วาฬค่อนข้างหาย ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ หรือไม่ก็ขายเพื่อเก็บของ อันนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆพิจารณาดูเนาะ อืม โอเค เหมือนเดิมเนาะ เรามีสี่เรื่องนะครับ วันนี้หลักๆก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของตัวกลับไป repeg เนาะ ที่ ยู เอส ที มา unpeg ไป แล้วก็น่าจะเกี่ยวเนื่องกับ Luna Classic ด้วยนะครับ ที่มันที่มันเยอะในระบบนะ วันนี้เราก็ อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อวานตัว Edward Kim นะครับ ได้เข้ามาออก Whitepaper นะครับ เกี่ยวกับตัว Terra Swap นะครับ ก็มีเนื้อหาอยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ด หน้านะครับ ที่ผมอ่านดู แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับรอบที่มีการมิ้นตัว Stablecoin ยู เอส ที ซี ออกมาในตลาดประมาณ เกือบเกือบสองล้านเหรียญนะครับ ก็มีการพูดถึงด้วยนะครับ วันนี้เลยจะมาเล่านะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะไปเล่าเนี่ย ผมเล่าเกี่ยวกับตัว roadmap ก่อนเนาะ roadmap ของตัว Terra Rebel รอบที่แล้ว ซึ่งสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือตัว disable ตัว market swap นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกันที่เขาต้องการจะทำเนาะ ไปดูกัน ก่อนที่จะไปดูเรื่องของตัวไอ้ Market Swap เนี่ย ผมเท้าความแล้วกัน จริงๆ ผมเคยเล่าไปใน Mouth to Mouth นะครับ เล่าข่าวไปแล้วนะครับ ว่า สอง ตัวต่างกันยังไง เดี๋ยวมา recap อีกรอบเนาะ ก็เบื้องต้นเนี่ย ไอตัว Market Swap Module เนี่ย มันคือการทำสิ่งที่เรียกว่า Token Burn กับ Mint เนาะ ฉะนั้นอะไรที่ใส่เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีการต้องเผาอีกฝั่งหนึ่งไปเนาะ ถ้าอยากได้ ยู เอส ที ซี ก็ต้องเผา Luna อยากได้ Luna ก็ต้องเผา ยู เอส ที ซี เนาะ อันนี้ก็เรียกว่า Market Module ในอของตัว Liquidity Pool นะครับ ของตัว Terra Station เอง แต่กรณีที่เราไป swap เหรียญบน Liquidity Pool อย่างที่พวก Terra Swap หรือตัว Astroport เนาะ พวกนี้มันเหมือนมีการแค่แลกเหรียญกันระหว่างคนสองคนเนาะที่มีเหรียญอยู่แล้วไม่ได้สร้างเหรียญเพิ่มในระบบนะครับ ฉะนั้นก็ก็แยกกันก่อนนะครับว่าอันนี้คือ DEX นะ อันนี้คือการทำ swap บนโมดูลของตัว Terra Station นะครับ ซึ่งที่บอกว่าจะ disable เนี่ยก็คือ disable โมดูลตัวนี้นะครับ อืมโอเคเนาะก็ก็ใช้ฟังก์ชัน mint and burn นั่นเองนะครับ ฉะนั้นต่อมานะครับไอ้ที่ผมบอกว่าไอ้ตัว stable coin ที่เขาต้องการจะปิดเนาะซึ่งถ้าเกิดใครจำได้นะ เพื่อนๆจำได้ว่าเวลาเราไป staking บน chain เนาะที่เป็นอ่าเป็นหนึ่งใน delegator เนาะเราจะได้เหรียญ Luna Classic นะครับ รวมถึงตัว ยู เอส ที ซี และเหรียญ stable coin ชาติอื่นๆ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา มาเลเซียนะครับ เป็นออสเตรเลียก็คือจะได้เหรียญนี้มาทั้งหมดนะครับ ติดมาด้วยนะ ทุกครั้งที่มีการ withdraw ตัว swap เนาะไม่ว่าเราจะไป staking กับใครก็ตาม เราจะได้เหรียญพวกนี้กลับมาด้วยนะครับแล้วเขาจะปิดฟังก์ชันตัวที่เหรียญอื่นๆ ที่ swap เป็น ยู เอส ที ซี เหรียญอื่นๆที่ swap เป็น Luna Classic เนี่ยเขาปิดไปแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้เขาจะมาปิดพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่อะไรก็ได้ที่จะมาเพิ่ม supply ที่จะมา mint ตัว ยู เอส ที ซี เพิ่มเติมในระบบเนี่ยเขาจะปิดตัวนี้ทิ้งนะฮะ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยวมีการ recap เหมือนกันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่แตะบ้างๆนะไม่ไม่ได้แตะเยอะนะครับ ฉะนั้นในตัวเนื้อหาของตัว remove and secure the stablecoin Terra Swap Market นะครับ Market Swap เนาะ ฉะนั้นมันก็มีคนรีวิวทั้ง Edward Kim Sarada แล้วก็อีกสักสองท่านเนาะบน Discord ก็มีการคุยกันว่าจะต้องปิดตัวนี้เพราะมันเป็นจุดเสี่ยงของตัวระบบนะครับ ในการสร้างตัว ยู เอส ที ซี เพิ่มเติมนะครับแต่การที่ผมจะเล่าก็คงต้องมาเล่าในรูปแบบของลุงเฮาเนาะ ก็เอาง่ายๆนะครับตัว Market Module เนาะทั้งหมดเนี่ยในตัว Whitepaper เนี่ยผมก็สรุปมาเป็นรูปภาพแล้วกันทั้งหมดละนะครับ ก็ไม่ได้เป็นตัวหนังสือเนาะผมพยายามทำให้มันเป็นรูปภาพนะครับอย่างที่ผมเล่าตัว Market Module เนาะกับตัวตัวตัว DEX นะครับที่เป็นตัว Liquidity Pool ฉะนั้นสิ่งที่เขากล่าวถึงมานะครับเขาบอกว่าการอัปเดตราคาที่มีผลกับตัวการ swap เหรียญที่จะ burn and mint เนี่ยนะครับเขาอ้างอิงจากราคาอะไรก็คือเขาอ้างอิงจากราคาของ Oracle Module เนาะซึ่งเป็นราคาอ้างอิงราคากลางแล้วกันนะที่ทุกคนจะต้องส่งมา นะครับ แล้วใครส่งมาก็แน่นอนก็เป็น validator ส่งมา ซึ่ง validator เนี่ยก็ต้องไปเอาแหล่งข้อมูลราคาอ้างอิงมาจาก สอง แหล่งเนาะ ซึ่งทำไมต้องเอามา สอง แหล่งก็คือแหล่งแรกก็ต้องมาอ้างอิงกับราคา fiat เนาะของแต่ละชาตินะครับ ที่เทียบกับ ยู เอส ที หรือราคา Luna ณ ปัจจุบันนะครับ ฉะนั้นเขาจำเป็นต้องเอาจากแหล่งแรกก็คือแหล่งข้อมูลอ้างอิงเงิน fiat เนาะ fiat ก็มาจาก ห้า แหล่งนี้นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่าเนาะหนึ่งในนั้นมี Band Protocol Band Protocol เป็นโปรโตคอลของไทยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวที่ว่าเขาหยุด feed ข้อมูลราคาให้กับตัว Miller Protocol นะครับทำให้ Miller Protocol หยุดกิจการไปเลยนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นตัว feed ราคาแล้วกันเนาะ ถ้าใครถ้าเกิดทุกคนมาถามว่า Oracle feed คืออะไรก็คือราคาอ้างอิงตามตลาดนั่นเองนะครับ ข้อมูลที่ สอง ก็คือเรื่องของอ้างอ้างอิงราคาตัวคริปโตเนาะ ก็เอาจากหลายตัว ในนั้นก็มี Binance ด้วยนะครับ แล้วก็เอา Bitfinex นะครับ Kraken นะครับ Huobi แล้วก็ KuCoin นะครับ แล้วก็ Binance เนาะห้าตัวนี้ก็จะเป็นราคา feed คริปโตเนาะเพื่อเอามาเทียบกัน แล้วก็ Validator ก็จะส่งไปที่ Oracle Module นะครับ เพื่อเปรียบเทียบราคากลางว่าทุกคนส่งมานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตตอน staking จะมีอ่า Oracle Vote เนาะที่มันเป็น fail เนาะ เพื่อนๆสงสัยไว้ว่าทำไมมัน fail ก็คือว่ากรณี validator ตัวนั้นไปดึงข้อมูลจากกลุ่มพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเงิน fiat หรือเงินคริปโตเนี่ยอ่าถ้าเกิดเขาไม่เขาส่งราคาไปแล้วส่งราคาไม่ได้อยู่ในช่วงราคาเฉลี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆส่งมาเพื่อนๆคือ validator เนาะที่เหลือก่อนหน้านี้ส่งมา เขาเป็นราคานอกนอกช่วงแล้วกัน ก็คือเอาราคามาผิดนั่นเอง ก็จะถือว่า submit ราคา Oracle fail เนาะ Oracle vote fail ไปนะ ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใน list ที่จะเลือกมาทำ block producer นะครับ เพื่อที่จะได้ reward นะครับ ฉะนั้น validator ที่มี Oracle vote fail บ่อยๆ เนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงว่าจะได้ reward น้อยกว่าคนอื่นเนาะ ฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งให้เลือกเหมือนกันเนาะ เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็เล่าอีกว่าไอ้ส่วนตัวของอ่า Oracle ที่มันมีปัญหาณปัจจุบันทำไมต้องปิดเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กันยาที่ผ่านมาเนาะ ก็คือ report มาจากตัว Figure นะครับ ตัวนี้ เอ พี ไอ นะครับ เขาก็บอกว่า อ่าราคาของ ratio ระหว่างอ่า ยู เอส ที ซี เทียบกับอ่าริงกิตนะครับ ตัวมาเลเซียเนาะ มาเลเซียริงกิตนะครับ เป็นเงินมาเลเซียเนี่ยเขาบอกวันที่แปดอ่าวันที่สิบแปดเนี่ย ratio อยู่ประมาณ สี่จุดห้าสามห้าห้า นะ วันที่ สิบเก้า ก็เท่าเดิมนะ สิบหก ก็ขยับนิดหน่อยอ่าสิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ เนาะ ขยับนิดหน่อย แต่พอมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อัตรา ratio อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนาะ ซึ่งมันเปลี่ยนไปเพราะอะไร อ่า ที่เขียนมาในนั้นนะคือยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าว่ามาจากไหนเนาะ แต่ว่าประเด็นของมันคือ ราคามันถูกเปลี่ยนแล้วกันนะครับทำให้ราคาตัวมาเลเซียริงกิตเนี่ย drop ลงไปใน ratio นี้ก็คนก็อาศัยช่องว่างตัวนี้ครับในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินริงกิต แล้วรอให้สถานการณ์กลับมาปกตินะครับ แล้วก็มีการมิ้นตัว ยู เอส ที ซี เข้าไปในระบบประมาณเกือบเกือบสองล้านเนาะ ฉะนั้นอันนี้คือเป็นเหตุผลหลักเลยที่ว่าหนึ่งคือเราเขาพยายาม ปิดจุดอ่อนของระบบเนาะที่มีระบบเดิมอยู่ ออกไปให้หมดนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าจำเป็นต้อง disable ตัว ตัว market swap นี้ทิ้งนะครับ ไม่ให้ swap กันระหว่าง U S T C เนาะกับเหรียญอื่นๆที่เป็น stable coin นะครับ อันนี้คือเป็นที่มาเนาะ ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำทั้งหมดนะครับ เขาจะ disable ตัว market swap นะครับ โดยที่ไม่มีการอัปเกรด chain เนาะไม่ต้องอัปเกรดเป็นเวอร์ชันยี่สิบสอง เหมือนเมื่อก่อนเนาะที่จะต้องไปโหวต นะครับ แต่ว่าเขามีสาม option ให้เรา ใช้คำว่าอยู่ระหว่างพิจารณาแล้วกันเนาะ ก็ option แรกก็คือตัว Tobin Tax เนี่ยก็คือให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งจากเดิมเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการเซตไว้นะครับ แต่ถ้าดูจากโค้ดเร็วๆ น่าจะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือคิด tax แหละ convert ปุ๊บ ไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ tax ที่เรา convert เนี่ยก็จะถูกโอนเข้าไป Oracle Pool เนาะ ซึ่ง เขาจะเซตให้มันเป็นร้อยฮะมันก็หมายความว่ากรณีที่ คนคนนั้นนะครับ หรือ wallet นั้นมีการ swap เหรียญจากเหรียญ stablecoin อะไรก็ได้นะครับ ไปเป็น U S T C เนี่ย ก็จะได้ก็จะไม่ได้เหรียญเลยนะครับ ก็ถือว่าเก็บไปเป็น tax ทั้งหมด แล้วก็ tax ทั้งหมดก็ถูกโอนเข้า Oracle Pool นะครับ เพื่อไปจ่าย reward ให้กับ validator อีกทีหนึ่งนะ เป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ข้อดีของตัว set tax ที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็แค่เสนอตัว proposal change ก็พอ parameter change นะครับ เหมือนรอบ หนึ่งจุดสอง burn tax เนาะ ก็ก็ไม่ได้ยากอะไร ไม่ต้องมีการไปอัปเกรด chain อะไร รอแค่ epoch อัปเกรดเนาะ เจ็ด วัน ก็สามารถทำงานได้เลย แล้วก็เราก็ยังสามารถเห็นเหรียญนะจำนวนเห็นเหรียญก็คือเห็นรายชื่อตัวนี้ครับ เห็นรายชื่อตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็จำนวนเหรียญด้วย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีหลังการอัปเกรดตัว Tobin ไปเป็น หนึ่งร้อย แล้วเนี่ย เราโอนไปเราจะไม่ได้เหรียญเลยนะฮะ เพราะว่าเหรียญเนี่ยจะถูกคิดเป็นค่าภาษีทั้งหมดก็จะถูกโอนไปช่วยระบบนั่นเอง นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย อ่าแต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่าสำหรับคนที่ไม่ทราบข่าวเรื่องพวกนี้ก็ตั้งใจจะ swap เหรียญไปเป็น U S T C เนาะเพื่อที่ต้องการได้เหรียญแต่ปรากฏว่าเขา เขา feed ไปปุ๊บเนี่ยเงินก็จะถูกส่งไป Oracle Pool ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ฉะนั้นก็ถือว่าเขาก็ อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจไว้นะครับ ก็ ไม่ได้ U S T C นั่นเอง อันนี้เป็นเป็นข้อเสียเนาะ ของวิธีแรกนะครับ เรามาดูวิธีที่ สอง ครับ เขาจะ เอาตัว Fiat Pair เนี่ย เอาตัวไอเหรียญพวกเนี้ยเอาออกจาก whitelist นะครับ ณ ปัจจุบันมีอยู่ ยี่สิบสาม Fiat เนาะ currency นะครับ ที่อยู่ใน whitelist นะครับ ซึ่ง whitelist ง่ายๆ ก็คืออ่าถ้ามันอยู่ก็คือมันก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้เนาะ ผมเอาออกให้ดูว่าถ้าเกิดกรณีเราเอาออกจาก whitelist เนี่ยมันก็จะโล่งๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีเหรียญเฉพาะ สอง ตัวนี้ มันจะได้ไม่รกเนาะ ก็คือเอาเฉพาะที่ใช้ โชว์เฉพาะที่ใช้นะครับ แบบแรกเนี่ยมันยังมีอยู่นะ แต่แค่มัน swap แล้วก็เอาไป Oracle Pool เนาะอืมข้อดีของมันก็เหมือนกันฮะ เสนอแค่ตัว parameter proposal นะ ง่ายนะครับ เพื่อเอามาโหวตนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดจำเป็นใครยังจำลิงก์เก่าอยู่ก็เอาไปแลกเนี่ยก็อาจจะทำได้นะฮะแต่มันจะขึ้น error เนาะซึ่งก็คือแลกไม่ได้นั่นเอง เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลของตัว Data Feed แหละนะครับตัว Oracle Data นะครับข้อเสียก็คือว่าเมนูหัวข้อเหรียญจะหายไป มันดูโล่งใช่ไหม แต่ถ้าใครไม่ตามข่าว เขาอาจจะมีเหรียญที่หลงเหลืออยู่ในตัว wallet เขาก็ได้ ฉะนั้นต่อให้เหลือมากแค่ไหนก็เข้าถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมนูมันไม่มีให้กด swap เหรียญเนาะ กดแลกเหรียญ ฉะนั้นก็ถือว่าเขาก็ loss ตัวนั้นเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องระวังว่าถ้าใครไม่ได้ตามข่าวแล้วมีเหรียญพวกเนี้ยจำนวนเยอะๆ ก็จะถือว่าหายออกจากระบบไปเลยนะครับ ก็คือเห็นแต่ทำอะไรไม่ได้เนาะ อันนี้คือข้อเสีย ข้อที่สามนะครับ ก็เขาจะหยุด Oracle Feed Feed Price นะครับ ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าเอาไปทำที่ ไปทำที่ต้นตอเลย อย่างที่อย่างที่เล่าให้ฟังว่า Validator เนี่ยมันไปเอาข้อมูล feed เนาะมาให้ Oracle Module เนาะ ฉะนั้นถ้าเราบอกว่าไอ้ fiat ตัวนั้นอะที่เอามาเนี่ยจากข้างบนเนี่ย ก็ให้ Validator ไปอัปเดตโค้ดเลย ไม่ไม่ต้องไปดึงข้อมูลมา มันก็จะไม่มีข้อมูลอ้างอิงในการแลกเปลี่ยนแล้ว ฉะนั้นการแลกเปลี่ยนมันก็จะ error เนาะ ข้อดีก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องเสนอ proposal นะครับทำได้ทันที ข้อเสียคือต้องไปคุยกับ validator เพื่ออัปเดตโค้ดทุกเจ้าเนาะทุก node เลย แล้วก็ให้เปลี่ยนว่าโอเคไม่ต้องอัปเดตตัว fiat มาละนะ จะได้ไม่ต้องแลกเนาะไปตั้งแต่ต้นทางเลย แต่อันเนี้ยผมผมว่า way ที่สามเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนะ ต้องบอกอย่างนี้นะ มันมันไม่เชิงเอ่อโอเคแหละ มัน มันยังเห็นเป็นเมนูแต่มันเป็นเมนูขยะคือคุณ swap ไม่ได้อะเนาะอันเนี้ยอันที่สามเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เนาะผมว่ามันยุ่งยากด้วยการที่จะให้ validator ไปทำแบบนี้ทุกทุก node เนาะก็วุ่นวายนิดนึงแปดสิบกว่า node ตอนนี้ก็ดูจะวุ่นวายหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าผมอยากจะได้แบบไหนเนาะต่อมาเขาก็จะมีตัว Terra Rebel ก็บอกมาแหละว่าอ่ะถ้าเกิดให้เขาแนะนำเนาะว่าเรื่องของว่าจะให้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ทุกคนมีเหรียญอยู่แล้วเนาะเขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะตัดสินใจครับโทษทีครับ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจนะครับ ไปพี่เป็น Tobin Tax เนี่ยที่ ร้อย หรือเขาจะ remove whitelist เนาะก็ตามเนี่ย ก็ถ้าอยากจะช่วยเนี่ย ก็อยากจะให้ swap ตัวเหรียญนะครับ ที่มีณปัจจุบันนะครับ เป็น ยู เอส ที ซี เนาะที่คิด tax Tobin อ่าน้อยๆอยู่เนี่ย แล้วก็ ยู เอส ที ซี เนี่ยก็โยนไปที่ Oracle Pool ได้เลยนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นช่วยให้ Pool มี reward ในการสนับสนุนตัว Validator ต่อไปเนาะนั่นล่ะแล้วก็เขาก็บอกอีกว่าแบบไอ้ส่วนตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนหลักที่ที่จะมาทำเรื่องของตัว repeg จริงๆ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการเหมือนเตรียมความพร้อมมากกว่าเนาะปัจจัยความเสี่ยงอะไรก็ปิดไปก่อนก็น่าจะดีกว่า เขาก็เลยโชว์โค้ดเรื่องของตัวพารามิเตอร์ที่จะอัปเกรดตัว Tobin Tax เนาะเข้ามานะครับ ก็ณปัจจุบันน่าจะเซตอยู่ที่หนึ่งเนาะก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นอ่าไม่แน่ใจอ๋อตัวนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งเนาะหนึ่งก็หมายถึงอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเออก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเนาะ parameter change จะเป็นยังไง ส่วนตัวผมเองเนี่ยอ่าอันนี้วันนี้น่าจะหมดแล้ว แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคง ถ้าถ้าให้ผมเลือกนะ ผมคิดว่า ผมอยากเลือกแบบที่ สอง มากกว่าเนาะอันนี้ความความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเพราะว่าผมอยากให้มัน clean clean ตรงหน้าจอนี้ไปเลยเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องมี อะไรที่เอ่อ swap แล้ว error ผมมีความรู้สึกว่าทำให้ระบบมันดูมันดูรกรุงรังแล้วมันใช้งานไม่ได้ ฉะนั้นเอาออกไปเลยดีกว่านะครับ เราก็แค่เตรียมตัวว่าไอเหรียญที่เรามีอยู่เนี่ย เราก็รีบรีบโอนนะครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ โอนเข้า Oracle Pool ให้หมด ก็คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ เอาออกจาก whitelist นี่แหละ ส่วนตัวนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ว่า ผมยังรู้สึกว่ามันมันก็ยังโชว์อยู่เนาะแต่ว่ามัน มันก็โอนไปได้ อันนี้ก็จริงๆก็ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีแหละว่ามันยังโชว์อยู่แต่ว่าส่งมา swap ไปก็จะไม่ได้เหรียญเนาะไม่ได้เหรียญอะไรเลยนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะฮะจริงๆมันก็ มีข้อดีข้อเสียทั้งคู่นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคู่ แต่ส่วนตัวผมเองผมชอบให้มันหน้าจอโล่งๆมากกว่า เอาเท่าที่ใช้เนาะแล้วก็ reward ก็ไม่จำเป็นต้องให้ตัว reward ตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คงไม่มี reward ตัว stable coin พวกนี้มาอยู่แหละ นะครับ ไม่มีเลยจะดีกว่านะ หน้าจอ clean clean ไม่แน่ใจเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองดูแล้วกัน ไม่หนึ่งก็สองผมว่ามันก็พอได้ทั้งคู่นะครับ อืม โอเค ประมาณนี้วันนี้คงมาอัปเดตนะครับ อัปเดตนอกสถานที่สักนิดนึง อาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัย นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมเรามีเรื่องของตัว Telegram เนาะ Telegram กลุ่มเอาไปพูดคุยกันนะครับ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัว Luna Classic ยังไงอย่าลืมเข้าไปจอยกัน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้อ่า description นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อๆไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์อ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับ วันนี้คงไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ
ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง HaoEver Channel และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ